ก็ให้เป็นเต็งหนึ่งไปเลยสิครับ โอ้โห ล่าสุดอันเช่ครับกุนซือของเรอัลมาดริดครับ ยกให้เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้คือทีมเต็งคว้าแชมป์รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ไปครอบครองอีกแล้วนะครับ คาร์โล อันเชล็อตติครับกุนซือของเรอัลมาดริดครับยกให้แมนเชสเตอร์ซิตี้คือทีมเต็งที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปครองในเวลานี้นะครับเหมาะสมที่สุด แมนซิตี้คว้าถ้วยบิ๊กเอียร์ได้ฤดูกาลที่แล้วซึ่งเป็นแชมป์สมัยแรกของพวกเขาหลังเฉือนอินเตอร์มิลานในนัดชิงชนะเลิศครับแต่พวกเขายังเอาชนะมาดริดแชมป์เก่าในรอบรองชนะเลิศด้วยสกอร์รวมห้าประตูต่อหนึ่งตอนนั้นนะครับ แล้วทางคาร์โลก็มองว่าแม้เซอร์ไพรส์ยังเกิดขึ้นได้แต่ตอนนี้ต้องให้แมนซิตี้เป็นตัวเต็งเนื่องจากทีมของพวกเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับมาฟังสิ่งที่คาร์โลอันเชล็อตติได้สัมภาษณ์หน่อยเขาบอกว่า ผมคิดว่าซิตี้คือทีมเต็งนะ พวกเขามีทีมที่ทำให้คว้าแชมป์ในซีซั่นก่อนได้ซึ่งก็ไม่ได้เปลี่ยนไปมากมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นเสมอโดยเฉพาะในช่วงรอบหลังๆแต่ตอนนี้ซิตี้นะถูกยกให้เป็นทีมเต็งได้ สำหรับเรอัลมาดริดครับจะพบกับนาโปลีบราก้าแล้วก็อูนิโอนเบอร์ลินในฐานะคู่แข่งร่วมกลุ่มนะครับแล้วคาร์โลก็บอกต่ออีกว่า แน่นอนว่าเป้าหมายของเราคือการผ่านรอบแบ่งกลุ่ม ผ่านรอบก่อนรองชนะเลิศและไปสู้จนถึงที่สุดการเข้าถึงรอบรองชนะเลิศเป็นเป้าหมายที่เราไปถึงได้เรายังพูดได้โดยที่ไม่มีความกดดันมากนัก ผมมองว่าเราเป็นทีมที่จะสู้ได้นะเราไม่เคยคิดว่าเราคือตัวเต็งและผมไม่คิดว่าตอนนี้ซิตี้จะคิดแบบนั้นเหมือนกัน อันนี้คือสิ่งที่คาร์โลอันเชล็อตติได้ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าอ่ะเอาไปเลย ยกให้ไปก่อนให้แมนซิตี้เป็นทีมเต็งแล้วกันที่คว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้สำหรับรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเอาอีกแล้วครับโยนความกดดันให้กับซิตี้แล้วแบบนี้เดี๋ยวมาดูว่าเป๊ป กัวร์ดิโอล่าจะให้สัมภาษณ์ยังไงนะครับอือหือจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยเออขออภัยครับจัดไปยาวๆเลยครับผม